สวัสดีครับผม Nut ChordTabs นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเมโลดี้ลายพิณนะครับเพลงณหน้าทองนะครับของโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับในท่อน อินโทร ท่อนกลางแล้วก็ท่อนที่เล่นไปพร้อมคนร้องนะครับเพลงนี้ก็ จะอยู่ในคีย์ A major นะครับแล้วก็ ท่อนหลังเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปคีย์ B major นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ อินโทร กันก่อนนะครับ อินโทร เนี่ยจะก่อนที่จะมีเมโลดี้พิณขึ้นมานะครับก็จะมีการเล่น เสียงเปียโนนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะใช้กีต้าร์เล่นแทนนะฮะเสียงเปียโนนะครับก็ในคลิปที่ผมเล่นเนี่ยผมจะใช้เป็นคอร์ด A นะฮะ แล้วก็ A major 7 นะฮะแล้วก็ D major 7 3คอร์ดนะครับทีนี้ก็จะเล่นแบบนี้นะฮะก็คือเราจะเล่นแทนเสียงเปียโนนะครับก็คือตอนแรกคอร์ด A ผมจะจับแบบนี้ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะมีการเล่น A major 7 ต่อกันเลยนะครับเราจะได้ปล่อยนิ้วนางขึ้นแค่นั้นนะครับกดนิ้วชี้แทนนะครับคอร์ดแรก A เราจะเล่นแบบนี้ฮะ ก็คือผมจะรอบแรกผมจะดีดคอร์ดลงไปก่อนนะครับดีดถึงแค่สาย2นะฮะ แล้วก็ดีดเบสครับก็คือสาย5นะครับ แล้วก็ดีดคอร์ดสลับไปอย่างนี้ ดีดถึงแค่สาย2นะครับ4รอบ1 2 3 4นะครับคอร์ดที่2เป็น A major 7 ก็คือ นิ้วชี้กดที่สาย3เฟสที่2ไอ้เฟสที่1ครับ นะฮะแล้วก็แค่ยกนิ้วนางขึ้นแค่นี้เองนะฮะแล้วมันก็จะกลายเป็น A major 7 นะครับก็เล่นเหมือนเมื่อกี้เลยครับดีดคอร์ดลง ดีดถึงแค่สาย2เหมือนกันนะครับคือดีด คอร์ด เบสสาย5คอร์ดทั้งหมด4รอบนะครับ แล้วก็คอร์ดที่3ก็จะเป็น D major 7 ครับก็คือเราใช้นิ้วชี้ทาบที่สาย1 2 3เฟสที่2ได้เลยครับแล้วก็ดีดตั้งแต่สาย4ลงไปครับ อันนี้จะเป็น2ห้องเพราะฉะนั้นเราจะเล่น8ครั้ง นะครับก็คือ เราเล่นคอร์ดลงไปก่อนครับ ตั้งแต่สาย4ลงไปนะฮะแล้วก็ดีดเบสสาย4สลับกับคอร์ดอย่างนี้8ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคนะครับอันนี้ก็มีแค่นี้นะครับในท่อน อินโทร ตรงที่เป็นคอร์ดทีนี้มาดูเป็นที่เป็นลายพิณครับจริงๆจะบอกก่อนว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบลายพิณมากๆเลยนะครับเพราะว่า ฟังแล้วสนุกมีเอกลักษณ์มีสำเนียงที่แบบ มีความไพเราะนะครับเป็นบ้านเรานะครับก็ ทีนี้ถ้าเราดูจากในคลิปอะครับหรือว่าฟังจากเพลงเนี่ยมันจะเหมือนไม่เร็วใช่ไหมครับจริงๆมันถ้าสำหรับคนที่ ไม่ได้ฝึก solo มาก่อนเนี่ยอันนี้จะยากนะครับเพราะมีการกางนิ้วนะครับมีการ hammer on นะฮะต้องใช้แรงนิ้วนิดหนึ่งนะครับอาจจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้ฝึก solo นะครับก็ไม่เป็นไรลองฝึกตามมาดูเดี๋ยวผมจะได้ให้ดูก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ในช่วงแรกก่อนนะครับก็คือเราจะเริ่มที่ สาย1เฟสที่9ครับแล้วก็มี14 12นะครับตรงนี้การเล่นลายพิณนะครับเขาจะเล่นสเกล pentatonic เป็นหลักแล้วก็จะมีการเล่น hammer on pull off เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของเป็นลายพิณนะครับ A major pentatonic ก็ ตรงนี้นะครับก็จะเริ่มที่สาย1เฟสที่9ครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็14 12 12 14 9ตรงนี้ แบบนี้นะครับ ช้าๆต้องกางนิ้วนิดนึงใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วก้อยนะครับกางนิ้วกว้างหน่อย กดค้างไว้ด้วย แล้วก็มาที่เฟสที่12ครับแต่เปลี่ยนไปใช้นิ้วนางแทนนะฮะ แล้วก็สาย2เฟสที่12ครับ สาย1เฟส9สาย2เฟส10 hammer on ไปที่12นะครับ ตรงนี้นะฮะให้มันดังแบบนี้นะครับ ถ้าคนที่เล่นแล้วแบบแสดงว่าอย่างเงี้ยแสดงว่านิ้วแรงยังไม่พอนะฮะ ให้มันดัง ตบแรงๆแล้วก็ลงไปที่สาย1นะครับ เฟสที่12โดยการกลิ้งนิ้ว แล้วก็อีกรอบ นี้นะครับจดครึ่งแรงช้าๆใหม่ที ชุดต่อไปก็จะเป็นสาย1นะครับเฟสที่12 hammer on ไป14แบบนี้นะครับ hammer on เนี่ยคือมันมีแบบ hammer on แบบ ปกติคือ อย่างนี้แต่อันนี้เป็นลายพิณเนี่ยเขาจะ hammer on แบบเร็วนิดนึง นี่เห็นไหมฮะ ถ้าสมมติว่าเป็นเมโลดี้ธรรมดาเสียงกีต้าร์ธรรมดา แต่ถ้าเป็นลายพิณเขาจะแบบ hammer on ดีดปุ๊บ hammer on เร็วนิดนึง แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกสำเนียงพิณด้วยนะครับเมื่อกี้ เห็นไหมฮะ hammer on เร็วหน่อย แล้วก็เบิร์ดเราก็จะดีดเฟส12 14ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็นิ้วก้อยไปเฟสที่17ครับ อันนี้ก็ยากเพราะว่ามันต้องกางนิ้วกว้างอย่างนี้เห็นไหมฮะ กลับมาที่14นะครับแล้วก็ไปที่สาย2เฟสที่14ครับ <coughs> สาย1เฟส12นะครับแบบนี้แล้วก็มาเป็นนิ้วชี้นะครับเฟส12 17 14เหมือนเดิม <coughs> นะครับแล้วก็มาเป็น14 17แล้วก็12ตรงนี้จะเป็น14 12 14 10สาย2นะครับตรงนี้นะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยก็จะเป็นเมโลดี้เดิมแต่แค่มันเปลี่ยนตัวเริ่มครับอ่านดูใหม่นะฮะก็เริ่มที่10เริ่มที่14ใช่ไหมครับวันนี้ ตรงเนี้ยต้องใช้นิ้วนางขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราใช้กลิ้งนิ้วผมว่ามันยากไปสำหรับมือใหม่ก็คือเอานิ้วนางมาแทนสาย2นี้นะครับ ดูนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเริ่มที่นิ้วชี้สาย1เฟส12เล่นเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ แล้วก็ มาเริ่มที่สาย1เฟสที่14นิ้วกลาง แล้วก็อันสุดท้ายก็เริ่มที่สาย1เฟส12แล้วก็ไปสาย2ครับ ทีนี้พอเราเล่นก็จะเป็นอย่างนี้รวมกัน โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นท่อน intro นะฮะซึ่งบอกก่อนว่าการวางนิ้วการ hammer pull off พวกนี้มันมีผลต่อสำเนียงแล้วก็ความไพเราะทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็พยายามฝึก ให้เสียงมันต่อเนื่องกันนะครับทีนี้ก็จะมาดูท่อน melody pin ในท่อนกลางเพลงนะครับก็คือหลังจากท่อนฮุกแรกนะฮะจริงๆก็จะเมโลดี้คล้ายๆกับ intro เลยนะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นฝึก intro ให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาฝึกท่อนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ประมาณนี้นะครับก็คือ เริ่มต้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ามีเพิ่มโน้ตเข้าไปประมาณ 3-4 โน้ต เฟสที่9เหมือนกันเลยนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือน intro แล้วก็เพิ่มตรงนี้ครับก็คือ9 12 14แค่นี้เองนะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมดูใหม่นะครับก็คืออันนี้เหมือนเดิมเหมือน intro แล้วก็9 10 12 14นอกนั้นเหมือนเดิม hammer on ให้ชัดนะครับ ดูใหม่ช้าๆนะครับเพิ่มแค่ 3-4 โน้ตนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันเหมือนเดิมครับ แต่อันนี้จะสั้นกว่านะครับสั้นกว่า intro ก็คือhammer on 11สาย1นะครับไปจากเฟส12ไป14เหมือนเดิมนะฮะ hammer on ให้มันแบบสั้นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มา12 17ใช้นิ้วก้อยแล้วก็14สาย1นะครับ สาย2เฟส14จริงๆก็จะเหมือนตอน intro เลยครับแต่ว่ามันจะเริ่มที่12ตลอด ดูใหม่นะครับมาถึงปุ๊บ ก็เริ่ม12เลย17 14สาย2เฟส14 hammer on นะครับแล้วก็ มาเริ่มที่12อีกทีหนึ่ง14ไอ้17แล้วก็ตรงนี้จะจบเลย นะครับก็คือสาย2เฟสที่14สาย1แค่นี้เอง นะครับแต่อย่าลืมตรง hammer on อะไรพวกนี้ครับแล้วก็การใช้นิ้วเนี่ยก็ อย่างที่บอกครับ จะกลิ้งนิ้วกลางอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอานิ้วนางขึ้นมาเล่นแบบผมก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับ โอเคอันนี้ก็คือในท่อนที่เป็นท่อน หลังจากฮุกนะครับฮุกแรกนะครับทีนี้เรามาดูท่อนที่เป็น ลายพินที่เล่นไปพร้อมคนร้องนิดหนึ่งอันเนี้ยจะบอกก่อนว่าที่ผมแกะมามันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากเพราะว่ามันลายพินมันเบามากๆนะฮะต้องแบบฟังหลายรอบแล้วก็ต้องฟังดีๆเพราะว่าลายพินค่อนข้างเบานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือในท่อนที่เป็นท่อน pre hook ครับก็คือก่อนท่อนฮุกนะครับที่ร้องว่าฉันจึงเป่าคาถานะครับเขาจะเล่นอย่างนี้นะฮะช้าๆนะครับ อันนี้เหมือนอินโทร ตรงนี้นะครับตรงเนี้ย มันจะมีการเล่นเฟสที่21ซึ่งกีตาร์โปร่งตรงนี้มันจะเล่นไม่ได้นะครับ ในคลิปที่ผมเล่นนะครับ ที่เป็น cover เนี่ยผมใช้วิธีการตั้งสายกีตาร์สาย1 2 3เนี่ยเพิ่มขึ้นครึ่งเสียง พอตั้งเพิ่มขึ้นครึ่งเสียงปุ๊บมันจะทำให้โน้ตที่เราเล่นตรงนี้มันมาอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยเล่นได้ในคลิปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเล่นได้อยู่แล้วเฟสที่21แต่ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งเนี่ยตรงนี้มันจะเล่นไม่ได้ เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นบนกีต้าร์โปร่งนะครับก็ตั้งสายเพิ่มขึ้นครึ่งเสียง นะครับทั้งหมดเลยทั้ง3สายนะครับแล้วก็เล่นถอยจากที่ผมสอนเนี่ยไป1ช่องมันก็จะสามารถเล่นตรงเมื่อกี้ได้ นะครับ อ่ะเมื่อกี้ พอเราเล่น โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก็เริ่มจากตรงช่วงแรกเนี่ยเหมือน intro เลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่สอนนะฮะ เพราะว่ามันเหมือน intro เลยนะครับต่อจากนี้ ตรงนี้จะเป็นเฟสที่14ครับ นะสาย2แล้วก็ สาย1นะครับสาย1เฟสที่14ใช้กลิ้งนิ้ว17 hammer on นะครับไป14นะครับ เบิ้ล12อีกที แล้วก็มาที่17นะครับตรงนี้กับ19สาย1นะครับแล้วก็สาย2สาย2ก็จะเป็นดีด2ครั้ง hammer on นะฮะ แล้วก็21ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น21 19 17นะครับ21 19 17นะครับแล้วก็21แล้ว hammer on แบบนี้นะครับท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็นสาย2นะครับเฟสที่14กับ17ครับ แล้วก็สาย3ก็จะเป็น16สาย2 14สาย3 14อันนี้ก็จะเป็นการเล่นสาย4ด้วยครับ สาย4เฟสที่16สาย3เฟสที่16แล้วก็ ตรงนี้มาเป็นสาย1เฟสที่12 hammer on 14นะครับ ก็คือ hammer on ปุ๊บ12 hammer on ที12แล้วก็17แล้วก็ hammer on ตรง14แล้วก็จะรัวโน้ตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ช้าๆอีกที สาย2 โอเคนะครับประมาณนี้ทีนี้มันก็จะมีท่อน สุดท้ายนะครับก่อนจบใกล้ๆจบเพลงอะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนตอนที่มันเปลี่ยนคีย์ไปแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกอีกรอบหนึ่งว่าท่อนนี้ลายพิณเบาเหมือนกันครับมันก็จะอาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% แต่ว่าใกล้เคียงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเริ่มจากสาย1เฟสที่11ครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนคีย์ไปแล้ว นะครับอาจจะดีดเบิ้ลนี้ก็ได้3ครั้ง แล้วก็สาย2เฟสที่14 12จะเล่นสลับกัน สาย2ก็จะเป็น14กับ12นะครับ สลับกับสาย1แล้วก็ อันนี้สาย1เฟสที่14นะครับ แล้วก็เล่นคล้ายๆเมื่อกี้ แล้วก็จะมาที่16กับ14ดูใหม่นะครับ แล้วก็ นะฮะตรงนี้สาย2เฟสที่16แล้วก็มานะครับ19 19กับ16นะครับ นะครับจะเป็น แล้วก็สาย3นะครับ ดูใหม่ช้าๆนะครับ แล้วก็ ถ้าดูไม่ทันแนะนำให้ลดความเร็ว คลิปนะครับแล้วก็ดูวนย้อนไปนะครับแล้วก็ ลองฝึกตามกันดูนะครับเป็นสำเนียงพิณไม่ใช่ง่ายๆนะครับยากนะฮะเพราะว่ามีการเล่นแบบว่าเป็น อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกกันนิดหนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ